ความลับจักรวาลที่คุณอาจไม่เคยรู้ ชีวิตคุณจะจนหรือรวยขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ ชีวิตคนเราจะจนหรือรวย มันไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนเงินในกระเป๋า แต่มันคือการเลือกที่คุณทำซ้ำๆในทุกวัน คุณเลือกที่จะเชื่อแบบไหน คุณเลือกที่จะมองตัวเองแบบไหน คุณเลือกที่จะอยู่กับพลังงานแบบใด คนบางคนมีเงินเยอะ แต่ข้างในยังรู้สึกขาด ในขณะที่บางคนมีน้อย แต่หัวใจเขารู้สึกมั่งคั่งอบอุ่นและเปี่ยมล้น เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นจากภายนอก แต่มันเริ่มจากความรู้สึกภายในว่า ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควร ฉันเลือกได้ที่จะสร้างชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ความจนไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือโปรแกรมเดิมในใจ และคุณมีสิทธิ์ในทุกวันเวลา ทุกวินาทีที่จะเปลี่ยนโปรแกรมนั้นใหม่ หมอน้ำอยากบอกว่า อย่ารอให้เงินมาก่อนแล้วค่อยรู้สึกมั่งคั่ง แต่ขอให้คุณรู้สึกมั่งคั่งจากภายในก่อน แล้วจักรวาลจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาหาคุณ คุณคือคนเดียวที่เลือกได้ ที่จะอยู่ในพลังงานของความขาดหรือความพอ ที่จะอยู่ในพลังงานของความกลัวหรือความศรัทธา ที่จะอยู่ในพลังงานของความจนหรือความมั่งคั่ง เลือกให้ดี เพราะชีวิตของคุณจะตอบสนองสิ่งที่คุณเลือกเสมอ